ใกล้แล้วนะ
ขนทรายเข้าวัด
เอามือใกล้แล้วนะ
มันจะเอาอะไรเอาศิลาแลงเหรอ
ย้อนยกทรายยกทราย ไหนทรายเอามา
เราเตรียมพร้อม
เอามาสองถุง
น้ำก็ได้นะ
อืม
ขนน้ำไปก็ได้นะอ้วน
อืม
เอาน้ำไปก็ได้นี่
น้ำไหน
โน่น
อ๋อเออน้ำถังก็ได้เนาะ
แกรอเราไปส่องแกรอเลย
โอ้ยแต่หินก้อนละสิบห้าโลเลยเหรอ ขนน้ำ น้ำหมดนี่ น้ำมันไม่เอาอ่ะน้ำมันนั่นน่ะ อืม อืมเอาตักทรายให้อ้นละกันป่ะ
ไม่เยอะมั้ง
สามร้อยเมตรโอ้ยเอาไปเท่าที่ยกได้อ่ะ
อืมอ่ะพอ
เอาเท่าที่ยกได้อ่ะ
เอาอีกหน่อยก็ได้อีกหน่อยก็
มาเหอะมาเต็มเต็มก็ได้ไม่นั่นอ้น ได้อยู่
อ่ะเขาถือคนละสองถุงสองถุงแล้วอะ
ไม่เป็นไรเรายกกี่ถุงก็ได้
ถุงเดียวพอนะ โอ้ย
ดีขนทรายเข้าวัดเลยจะได้ไม่โดนทรายทำ
อ่ะพอเออไม่
เอออ้วนนี่ <laughs>
อ่ะพอละเยอะ
อ่ะไปละยกหนักไป
นะ
อืม
เดินเข้าไป
ได้ยกแล้ว สามร้อยเมตร โอ้ย วันนี้เท่ากับขนทรายเข้าวัดพอดีเลย <laughs> เหนื่อยไหมนาต้อม
ยังไม่ถึงไหนเลยถึงวันเนี้ย
ทิ้ง <laughs> โอ้แค่ก้อนเดียวก็หนักแล้วสิบห้าโลโห ศิลาแลง โหแสดงไม่มีใครหิ้วไปเลยเนาะหินเนี่ย
ไม่นี่ขี่ไก่เลย
จะขึ้นเขาเนี่ยสิ ถ้าสามสามร้อยเมตรทางลาดนี่ยังโอเคหน่อย
ยังไม่รู้ว่า อยากให้กดรอบไปแล้ว ใส่พร้อมปะ
ไม่มีไม่มี
โอ้ เราตีนี่มันจะไป อ้วนขึ้นเลย
<laughs> ต้องดูสองคนนั้นน่ะ โอ้ยดูดิ เขาเขาตักให้เยอะมากเลยเนี่ย
เขากำลังเริ่มหายใจ
ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว
โอ้ย
อีก
ไม่ถึงหรอกข้างบนนู่น
อีกนิดเดียว <laughs> ใกล้ถึงแล้ว โอ้ยนี่ไงแบทเอาบอลแขวนห้อยห้อยคอดีกว่า เอาไหล่ดีกว่าสบายเลยยกเดินสบายเลย
นี่ยังไม่ใช่ขึ้นดอยนะ ทางทางธรรมดาอยู่นะ ดีนะที่มีประสบการณ์ของ
มันมีต้นอะไรปลูกเต็มเลยเนาะ อันนี้ต้นธรรมชาติหรือเปล่าเนี่ยเขียวๆเนี่ย
ธรรมชาติ
เขียวๆเตี้ยๆเนี่ย โอ้ย นี่ไงข้างบนนะก็มีหินอีก
อืม
อ๋อเขายกมาให้วางไว้ข้างบนนี่เหรอ
ข้างบนนู่น
ข้างบนนี่มั้ง
ไม่ใช่
เนี่ยแหละข้างบนนี้แหละ <laughs> เขาจะสร้างนี้หรือเปล่า
ข้างบนนี่ไม่ใช่ นี่เขาขอเชิญนี่เห็นไหม เขาไม่มีป้ายขอเชิญหรือเปล่า
โอ้ยกขึ้นไปอีกเหรอ
อ๋อ เขาบอกว่ายกขึ้นไปเอง
ไอคนที่เขายกหินขึ้นมาวางไว้ข้างบนนี้หรือเปล่า <laughs> ข้างล่างอ่ะ
นี่ขอเชิญร่วมสร้าง
โอ้แล้วยกขึ้นจากตีนดอยเลยนะเนี่ย นี่ไงเขาวางไว้ตรงนี้หรือเปล่า
วางข้างบนนี่ขอขอเนี่ยเห็นไหมป้ายเนี่ยขอเนี่ย
เหรอ โอ้ย
ว้าย
ข้างบน
เละละ
อีกนิดเดียว
ก้าวไม่ย่อย
ตามแรงศรัทธา <laughs> ตามแรงศรัทธา สงสัยพ่อกับแม่โจไม่ไหวแน่เลยอ่ะ <laughs> นะ โอ้
ก็ไม่หยุดเลยอ่ะเดินมาแบบไม่หยุดอ่ะ
อ่ะได้ได้
ไม่ถ่ายอ่ะไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
วิดีโออยู่ อันนี้วิดีโออยู่จับกล้องหน่อย
ไม่ไหว คนถ่ายล้อไว้
โอ้เขายังมาไม่ถึงไหนเลยเหรอ
หาคน
โอ้ตัวม้วนเดียวจบดีกว่า
ไป
ค่อยๆเดินเอาสิ
ฟังฝ้ายมาลดน้ำหนักในตัวนะหัว ไปไม่ไหว ทำไมไม่มีลิฟต์เนี่ย โอ้ยเหนื่อย
บันไดเลื่อนเหมือนในห้างก็ดีนะเนี่ย
กลับไปสาระ
นั่งพักก่อนก็ได้ถ้าเหนื่อยอ่ะ
มันเหลืออีกนิดเดียวอ่ะ
นั่งพักกันก่อน นั่งพักไปเลย
มันจะจอดไหม
แล้วนี่ไง จะจอดตรงนี้แล้วจะจอดตรงนี้แล้ว โอ้ยเห็นธงสีแดงแล้ว อีกนิดเดียว สามร้อยเมตร
ใจดังเลย กว่าจะถึง
โอ้โห
เอ
โอ้โห วางไว้ไหนเอ่ย
ตรงนั้นค่ะตรงนะคะ
วางไว้ตรงนั้นแหละ
อ๋อเขาจะมาสร้างข้างบนนี่เนาะ
ยัง
จะจะอุ้มอีกก็ไม่ไหว ระวังตัวเองยังไม่รอดเราใส่ง่ายกว่า
สิบห้ากิโลมาน่ะ
สิบห้ากิโล
ก้อนหนึ่ง
ต้องต้องต้องอุ้มอย่างนี้ ต้องกอดมา
อุ้มไม่ไหว โอ้ได้แล้วมันเป็น ทั้ง ลูกศิษย์ของทั้งครูบาวงป่ะน่ะทั้งอำเภอนี่ป่ะ
นี่ต้องถอดรองเท้าปะครับ
ถอดรองเท้าด้วยครับ
ไปไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> ไปอีกรอบ นะ
นี่มันโทรเท้า ถามว่าอีกหลักเนี่ย โอ้ยป้ามึงจะตายแล้ว
เดี๋ยวลงไปช่วย